โอ้ย ฝ่าเอ้ย ฝ่าห้องหำ แล้วจังว่าฝ่าห้องหำทุกเช้าค่ำหวนหา โฉมสวัยมาคองท่าอยู่เถียงนาจนมาค่ำ ละว่าสิเห็นทองคำ ว่าสิเห็นหม่อมอ้ายก็เลยจ่อย พี่บ่มาเอ้ย พี่บ่มาเอ้ย
เสียงม่วน
ละมาสิจาละเยกไว้ผมทางว่าโยธา ไผก็นำขบวนมาเอ้ย เบิ่งฟ้อนลำเอ ใจของนางมันโยนสนกายเอ้ย เกี่ยวกาย เห็นพี่ยัวละหยาดหยายเดินพายไกลถนน อ่อนซ้อนเด้
นอนฟังหมอลำ โอ้ย เจ้าคุณนอนฟังหมอลำ
อ่อนซ้อนเด้เพิ่นผู้หายพญาใหญ่พาพร มันตรงในดวงจิตถืกประไม้ไม้ไว้ โอ้ หัวหน้า มันเป็นไปนำขอหัวใจจังต่อคนมาไหลกระโดดบ่ปานอาย พี่ผู้เดียวเอ้ย พี่ผู้เดียวเอ้ย แล้วนะ ไอ้เตียด
สั่นโพด
ละมาสิจาละเยกไว้ผมทางว่าโยธา ไผก็นำขบวนมาเอ้ย เบิ่งฟ้อนลำเอ ใจของนางมันโยนสนกายเอ้ย เกี่ยวกาย เห็นพี่ยัวละหยาดหยายเดินพายไกลถนน อ่อนซ้อนเด้
มาเด้อ 227 งวดนี้
อ่อนซ้อนเด้เพิ่นผู้หายพญาใหญ่พาพร มันต้องในดวงจิตดึกประไม้ไม้ไว้ มันเป็นไปนำขอหัวใจจังต่อคนมาไหลกระโดดบ่ปานอาย พี่ผู้เดียว
ขายของ
พี่ผู้เดียวเอ้ย
ขายของบ่ สิขาย บ่ขายของแล้ว
โอ้ สิให้นางมีความสุข
เออ
โอ้ละเนาะ
ถ้าพ่อได้ฟังความเว้าผาแดงเอ้ย มาบอกข่าวเด้หนอ
โอ้ย จักกะจี้ จักกะจี้
โอ้ย นางกะขนหัวลุกตื่นตาโตยาน เห็นพี่มาจะบอกไขขานเอ้ย จะตามโต โอ้ย พี่ว่าบ้านสิเหลือเมืองสิเศร้าจ่าจ้อยว่าจังจ่า
เบิ่งหลานมันลุกมาฟัง
พี่ว่าน้ำสิท่วมฟ้า พี่ว่าน้ำสิท่วมฟ้า ป่าสิเล่ากินดาว คันประชาทั้งเมืองสิเลื่อนไปเป็นน้ำ อันว่าสมงามอ้ายพระแดงเอ้ย มาบอกข่าวเด้หนอ
นางไอแม่นบ่
โอ้ย มันหนักแสนปวดร้าวบ่นานนำลมละลาย นางกะขัวใส่อ้าย นางกะขัวใส่อ้าย พาไอ้นางหนีพี่เอ๋ย พาไอ้นางไปยาสิเนินนันสา เดี๋ยวนี้พงสุธาพื้นโพละนี้พวมสิลุม ดังโคมโคมหมู่บ้านให้ห้อง แม่นสัวแซว แม่นสัวแซว เอ้ย
50 ได้บ่นี่ 3 ถุง
นะ
ฮะ
บ่ขายสิลำก่อน
ผาแดงขาพี่มา พาไอ้นางหนี
บ่ขายของเรา
เป็นหน้าที่ตามติดโดนลงห้อยมา
50 เนาะ
จักว่าแม่นของข้า